มิดเลยครับผม โอ้ เยอะไหมครับ <laughs> ใหญ่ไหม โอ้โห แบกกัน ดูดูดู 18 หวี ไม่ถึง 20 แหม <laughs> เกือบ 30 โล โอ้ ครับ ลูกแล้วครับผม เครือ แหมหวีนี้เครือนี้จะได้ 20นะไปดูด้วยกันครับ ตอนแรกเนาะคิดไปแล้วว่าจะถึงแล้ว <laughs> เนาะ ถึงแล้วนี่ แล้ว เม็ดไปแล้วนะครับ 19 เม็ดแล้ว ถึงแล้ว มาดูจะได้กี่เครือ มาตัดยากไหมกล้วย ต้นใหญ่ฮะต้นนี้น่าจะ 20 เครือผม Action ว่าเลยมาดิ รับไงเนาะ
Let's go!
อยู่ครับผมโดนกล้อง <laughs> รับได้ครับผมรับได้รับทันอยู่ ครับ มานับด้วยกัน20ไหม มันจะ20แหละ โดนที่กระรอกกินไปเลย แม่1 2 3 3หวี หวีสวยงั้นเลย1 2 3 4 5 6 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ประมาณเกือบ20 18อะได้18หวีเกือบ20เห็นไหม เดี๋ยวนับใหม่1 2 3 4 5 6 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18หวีครับผม18ไม่ถึง20เยอะที่สุดครับ18หวี18หวีคืออันนี้ โอ้18หวีเดี๋ยวตัดอีกครับผมกล้วยไหว้พระ <laughs> ที่กระรอกกินแล้วเรียบร้อยแล้วกระรอก เอากิน แบกไปยังไงครับผมมันใหญ่เกิน สูงเกิน จะแบกได้ไหมเนี่ย ลองดู มิดเลยครับผม โอ้ เยอะไหมครับ <laughs> ใหญ่ไหม โอ้โหแบกเลย ดู18หวี ไม่ถึง20แน่ <laughs> เกือบ30โล โอเค เอาอีกเหลือเขา ไปไหนอะ โอเค นะ อีกแล้วเครือสองครับผม นี่ก็สุกครับผม ฟันเลย ต้นนี้ต้นเล็ก หักละ เครือไม่ใหญ่เครือนี้ ต้นนี้น้อย
Let's go.
มาครับผม เพราะว่า นับกล้วยให้ด้วย <laughs> ได้แค่ 10 เองเหรอ อ๋อ วันนี้ครับผมมานับกล้วยได้กี่หวีเนาะวันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 8 9 แล้วก็ 20 21 22 23 24 25 26 27 27 เนาะ 27 นะ 28 29 30 31 32 33 เกือบสุก สุกแล้วเนี่ย ไหนนับให้ดิ นับกล้วยดิ
อันนู้นมันบูดแล้ว
อ๋อ มันบูดแล้วมันยังไม่สุก วันนี้ได้ 10 33 เนาะ อีกฝั่งนู้นประมาณอีกแปด ยังไม่ได้ลิ ยังไม่ได้เฉาะ 33 ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
ไหน
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็
10 โอเค ได้แค่ 10 เองเหรอ
ใช่
โอ้